มันไม่ต่างกันเลยค่ะ มานั่งภาวนาด้วยกันที่บ้านกับนั่งที่บ้านใครบ้านมัน เพราะเวลาหลับตาแล้ว เราก็ไม่เห็นกันอยู่ดี ท่านพระอาจารย์อชิโตที่วัดที่นอร์เวย์เนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ตั้งเป้าหมายที่เราทำได้ทุกวัน การประกาศทั่วไปแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์ มีบุฟเฟ่ต์นะ ถ้าใครสะดวกก็มาตักไปทาน ตอนนี้มะกรูดจะภาวนาเวลาเท่านี้เท่านี้นะ ถ้าใครสะดวกก็มานั่งภาวนาพร้อมกัน แค่พยายามดูลมหายใจเฉยๆค่ะ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ จริงๆแล้วที่มะกรูดมาเริ่มภาวนาเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะ เริ่มนั่งสมาธิเหตุผลเพราะว่าชีวิตทุกข์มาก ทุกข์ซ้ำๆ ทุกข์ซ้ำๆ แล้วทุกข์จนเบื่อ ปกติชีวิตที่ผ่านมาเราเรียนรู้กับการที่ว่าจะต้องทำงานหาเงินต้องเก็บสะสมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าหนูจะมาภาวนา หนูก็ต้องสละเวลาจากการทำงาน ต้องขาดรายได้ ต้องอะไรหลายหลายอย่าง แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงมันเป็นทางที่ถูกทางที่ใช่ ถามว่าสนุกไหม ไม่สนุกค่ะ นั่งสมาธิไม่สนุก แต่หนูเชื่อว่าอย่างน้อยหนูก็ได้วินัย ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบชีวิตเหมือนกับอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเวลามีความทุกข์มาหนูก็จมลงไปลึกมาก แล้วก็จมลงไปนานมากกว่าจะลอยขึ้นมาอีก แต่หลังจากที่ภาวนามาได้ระยะหนึ่งแล้วหนูสังเกตว่า เวลาทุกข์มาหนูจมไม่นาน แล้วก็ จมไม่ลึก หนูก็ได้อ่านคำครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ ทำงานอาชีพหลักเลยหนูเป็นล่าม เขียนหนังสือด้วย ขายหนังสือ สอนภาษาสวีเดน แล้วก็ทำคลิปให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ฟรี ทำเยอะค่ะ แต่คิดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่คนขยัน แต่เป็นคนไฮเปอร์เฉยๆค่ะ อยู่นิ่งแล้วมันรู้สึก มัน ปั่นป่วนข้างใน แต่ด้วยความที่มันเป็นเหมือนหนูปั่นจักรนะคะ เหมือนความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับขับรถ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเรารู้ว่ามันอันตราย เราต้องหยุด แต่เราเบรกไม่ได้ สาพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าหยุดคิดไม่ได้ก็ให้คิดอะไรที่เป็นธรรมะ ถ้าหยุดทำไม่ได้ก็ให้ทำอะไรที่เป็นธรรมะ ปี 2018 หนูไปบวชโครงการอุบาสิกาใจพระ ที่ของอาจารย์ประเสริฐนะคะ ที่เกาะพะลวย ปีนั้นน่ะมีผู้หญิงไทยที่อยู่ในยุโรปเนี่ยนะคะ ได้รับโอกาสได้ไปบวชที่นู่น ตอนนู้นก็เลยได้เรียนรู้ว่า โอ้โห เราเนี่ยโง่มากเลยนะ แค่ความคิดลมๆแล้งๆ หนูยังเสียดาย หนูยังหวงมันเลยค่ะ ได้สัมผัสว่าทานอาหารแค่มื้อเดียวเนี่ย ก็อยู่ได้ แล้วก็นอน พื้นที่ 1 คูณ 1.2 เมตร ก็อยู่ได้ จริงๆชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น ตั้งเป้าที่เรามั่นใจว่าเราทำได้ เป้าน้อยๆ อย่างเช่น พระอาจารย์ยกตัวอย่างว่า มีสติแค่วันละ2ครั้งก็พอ เพราะถ้าเราตั้งเป้าสูงเกินไปแล้วเราทำไม่ได้วันที่1วันที่2เราจะขี้เกียจวันที่3เราจะขี้เกียจมันก็จะไม่ได้ทำมันจะอยู่ที่ความเคยชินพอเรา ขี้เกียจเราไม่ทำเราก็จะชินกับการไม่ทำ แล้วเขาบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนนิสัยต้องทำติดต่อกัน21วันอย่างเงี้ยแรกเริ่มเดิมทีเลยหนูแค่ตั้งเป้าว่าจะมีสติวันละ20ครั้งคือวันหนึ่ง20ครั้งแค่กลับมามีสติกับสิ่งที่เราทำอยู่ ในส่วนตัวของหนูโดยตรงแล้วหนูไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากเพราะว่าหนู ปกติหนูชอบอยู่บ้านชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วค่ะมีโอกาสที่จะได้สอนออนไลน์มากขึ้นแล้วหนูจะชอบมองว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสอยู่เสมอ
ของมะกรูดพูดยังไงคะสวัสดีตอนเช้า
กุมอรอน
ภาษาดัตช์เขาจะบอกว่า Goeiemorgen
Goeie
Goeiemorgen
Goeiemorgen
ทุกอย่างมันมีเทคนิคเนาะมันไม่ยากหรอกแต่ว่าเราไม่คุ้นอย่างตัว
โอเค
R เราก็รัวมันแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ <chuckles>